เอาละครับคุณผู้ชมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีสู่รายการ victorycast นั่นเองสำหรับภายในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่น Minecraft Survival กันอีกแล้วเช่นเคยนั่นเองเย้ ซึ่งคลิปนี้นะครับก็เป็น อี พี ที่สามแล้วนั่นเองนะฮะที่เราอยู่บนเกาะนรกนี้นะฮะต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับที่เราทำการปลูกต้นไม้เอาไว้ถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมรู้สึกว่าตอนนี้นะครับเราได้ตัดไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็มีต้นไม้ใหม่ขึ้นมาตรงหน้าเราเมื่อสักครู่นี้เองนะฮะโอ้โหมันอะไรจะ perfect ขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำการตัดกันเลยดีกว่านะครับโอ้โหได้เมล็ดมาเรียบร้อยนะฮะอะไรมันจะรวดเร็วทันใจมากๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับภายในวันนี้นะครับภารกิจของเราเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยไปตะลุยเกาะกันนั่นเองนะฮะเพราะเนื่องจากว่าเรามีอีกสามเกาะที่เรายังไม่ได้ตะลุยถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมซึ่งเกาะนั้นนะฮะก็น่าจะสื่อถึง Nether นะฮะเกาะนี้ก็จะเป็น The End นะครับแล้วก็เกาะนั้นเนี่ยก็จะเป็นเกาะวัวนั่นเองนะฮะโอ้ยโอ้ย shit oh my god oh my god อ้าว พลาดนิดเดียวนะฮะเหมือนเป็นการฆ่าตัวตายเพื่อ refill อาหารแต่ว่ามันก็ไม่น่าจะ refill จริงๆนะฮะดีนะฮะที่ของไม่ตกนะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยทำการตั้งค่าไว้ตั้งแต่แรกแล้วนั่นเองณตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาตัดใบไม้กันก่อนเลยดีกว่านะฮะเราจะได้เมล็ดมันมานะครับโอ้โหได้มาสองแล้วเว้ยเฮ้ยแจ่มมากๆนะฮะโอเคตัดไปเรื่อยๆเลยฮะคุณผู้ชมนี่เราได้แอปเปิลมาด้วยตั้งลูกนึงนะฮะคุณผู้ชมเออเป็นอะไรที่ make sense สุดๆนะฮะโอเคตรงนี้เนี่ยมันอยู่ในเขตบ้านแล้วคือถ้าเกิดสมมุติว่ามันตกไปเนี่ยนะฮะแล้วมันก็ตกอยู่ในบ้านอันนี้ผมก็ไม่ซีเรียสแล้วนะฮะแต่ว่าอันอื่นเนี่ยมันอยู่นอกบ้านนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเก็บรอบๆนอกบ้านดีกว่านะฮะนี่เราได้มาอีกสองอันนะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำการปลูกเลยอู้สามนะครับแต่ก่อนนั้นแล้วเราจะปลูกตรงไหนดีวะเนี่ยคุณผู้ชมเอ่อระหว่างทางนะปะซึ่งตอนนี้นะครับข้าวสาลีก็โตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองอ่า นะโคตรจะ easy นะฮะโอเค ฮึบโอเคฮะนี่นะปลูกตรงนี้ด้วยฮะคุณผู้ชมเราจะได้ต้นไม้ที่อุดมสมบูรณ์นั่นเองนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับภายในกล่องนะฮะมีไม้อยู่สิบเก้าบล็อกนะครับตอนนี้มีรูทประมาณยี่สิบสี่บล็อกด้วยกันนะครับโอเคเอามาแปดบล็อกแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาทำการ craft เรือกันเลยดีกว่านะฮะเพราะเนื่องจากว่ามีน้องๆเนี่ยเขาได้ทำการ request มาว่าทำไมพี่ถึงไม่ทำการ craft เรือนะฮะเออก็จริงนะทำไมผมไม่ทำการ craft เรือวะเออมันจะได้แบบอะไรง่ายๆนะฮะโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูเกาะแรกกันเลยดีกว่าโอ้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 โอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วว่าทำไม craft เรือไม่ได้โอเคเข้าใจสุดๆเข้าใจสุดๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยผมจะไปทางไหนดีโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เบรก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 โอ้ my god โอ้ตายนะฮะอันนี้โอเคผมเพิ่งเข้าใจนะฮะว่าทำไมเราถึง craft เรือไม่ได้นะฮะโอ้ my god ผลสุดท้ายแล้วคือผมก็ต้องเดินไปถูกต้องไหมฮะแต่ก็สมมุติว่าเราไปเร็วๆเนี่ยผมคิดว่าก่อนนั้นไปได้ก่อนนั้นไปได้นะฮะอุ้ยได้มาอีกต้นนึงฮะคุณผู้ชมเรียบร้อยเดี๋ยวกันนะอันนี้เก็บไว้นะครับเอาใหม่ไว้คุณผู้ชมจุดเริ่มต้นของเรามันต้องไปได้ฮะเดี๋ยวเราไป The End กันดีกว่าคุณผู้ชมนี่ระหว่างทางที่ damage ลดไปนะฮะโอ้โหเป็นเลือดดำด้วยว่ะโอเคฮะฮึบฮึบฮึบโอ้โอเคโอ้โห หายไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเยี่ยมตรงนี้นะฮะภายใน The End นะครับมีลาวาด้วยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับลาวาเนี่ยเราสามารถทำการสร้างประตู Nether ได้นั่นเองนะฮะอันนี้ถือว่าเข้าใจกันแบบง่ายๆ easy easy เลยนะครับแต่ว่าเราจะหาถังมายังไงเออนั่นแหละประเด็นของเรานะครับด้านล่างนี้มีอะไรหรือเปล่าแต่เมื่อกี้ที่ผมเห็นเหมือนกับว่าแถวนู้นจะมีปราสาทเลยนะฮะคุณผู้ชมเอ้ยมีไฟใต้น้ำด้วยเพราะฉะนั้นนะครับมันอาจจะมีปราสาทอยู่ใต้น้ำก็เป็นได้นะครับตอนนี้เนี่ยผมเริ่มกังวลแล้วว่าผมจะเอาเรือกลับยังไงถ้าเกิดผมลงไปใช่ไหมคุณผู้ชมยังไงผมคิดว่าไม่ถึงบ้านแน่นอนเอายังหนึ่งสองสามไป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  ไป ไหนๆเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วฮะถ้าเกิดเราไปเกาะนู้นผมคิดว่ามันน่ามีอะไรสนใจมากๆนะครับถ้างั้นเดี๋ยวผมขอเอาไม้มาก่อนแล้วกันเนาะตอนนี้เรามีอะไรอ่ะเรามี dark oak นะฮะเรามีเจ้าบล็อกอันนี้อ่ะฮะเรามีทรายโอเคทรายเนี่ยเราสามารถทำการ craft ได้นะฮะเป็นแบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวก่อนนะทรายเหรอนี่ป่ะโอเค เดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิดได้มาหนึ่งบล็อกโดยใช้สี่บล็อกใช่ป่ะผมอยากได้กระจกด้วยอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเอ๊ะผมมัดไงวะสอง สี่ หก แปดโอเคมีทั้งหมดแปดบล็อกด้วยกันนะฮะถ้างั้นเดี๋ยวเราจะทำการยับไว้ประมาณแปดบล็อกนะฮะโอเคแค่นี้เราก็สามารถทำการ craft อย่างอื่นได้แล้วนะครับคุณผู้ชมคิดว่าเราจะได้เยอะไหมฮะผมคิดว่าเราน่าจะได้น้อยนะแต่เอาเป็นว่าเราก็มาลองดูดีกว่าว่าเราจะได้สักเท่าไหร่นะครับโอเคเรียบร้อยนี่ได้มาแปดบล็อกว่ะแต่ว่าก็ไม่น่าจะพอแล้วฮะคุณผู้ชมดูจากทรงแล้วนะครับโอเคเอานะคุณผู้ชมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะฮะโอ้โหมาแค่นี้เองนะฮะมันยังไม่ถึงครึ่งเลยด้วยซ้ำนะครับเฮ้ยเสียงอะไรวะ เมื่อกี้เสียงอะไรแวบๆไม่รู้คุณผู้ชมผมได้ยินเสียงเหมือนอะไรช็อตบางอย่างนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราจะมาใช้ไม้ละกันนะฮะและใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่นะตอนนี้นะฮะรวมเป็นทั้งหมดก็มีอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่บล็อกด้วยกันนะฮะผมคิดว่ามันน่าจะพอนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโอเคหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเคหุยใกล้ถึงแล้วฮะคุณผู้ชมสิบบล็อกนี้ได้แน่นอนปึ๊บปึ๊บห้าแล้วคุณผู้ชมสี่ สาม สอง หนึ่ง what ไม่ถึงด้วย โอ้ my god ทำไมมันไม่ถึงวะโอ้ยแค่นิดเดียวเท่านั้นนะฮะตรงนี้เราก็สามารถที่จะใส่เป็นดินก็ได้นะฮะคุณผู้ชมเพราะอะไรรู้ป่ะเราจะได้แบบว่าปลูกต้นไม้ด้วยนะฮะอู้ต้นไม้โตอีกแล้วอ๋อยังไม่ใช่นี่หว่า <laughs> นี่มันเสาบ้านเรานะฮะเอ่อ อันนี้ไม่ใช่นะฮะนี่ใช้ไม่ได้นะครับอ่าถ้าอย่างนั้นใช่ไหม ทางการเอาไปสักประมาณสองบล็อกแล้วกันคุณผู้ชมเป็นแปดนะฮะน่าจะพอเลยนะแปดเนี่ยนะครับถ้าเกิดแปดไม่พอนี่ควรที่จะพิจารณาว่ามันใช้ไปประมาณสักเท่าไหร่นะครับโอเคดูจากทรงแล้วแปดน่าจะพอว่ะคุณผู้ชมผมอยากรู้ว่ากล่องนี้มันมีอะไรหรือเปล่าเผื่อแบบว่ามันมีกล่องไว้ให้เราอะไรนองนี้นะฮะถ้าเกิดมีกล่องก็ดีเลยนะครับโอเคฮัลโหล มีกล่องไหมเจ้าวัวน้อยโอ้โห เป็นเกาะที่แบบว่ากันดารกันดารนะฮะโอ้ my god คุณผู้ชมฮะผมเนื่องจากว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นสาย survival อย่างแท้จริงนะฮะทำให้เกาะที่มันเป็นเกาะเห็ดในรูปแบบนี้เนี่ยผมเลยไม่รู้ว่าเราควรที่จะทำอะไรต่อนั่นเองนะครับสำหรับใครที่รู้นะฮะว่าเกาะเห็ดเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงนะฮะสามารถทำการคอมเมนต์ไว้ข้างล่างใต้ description ได้เลยนะครับเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้เกาะนี้เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงนั่นเองนะฮะโอเคไปถ้างั้นแสดงว่าเกาะนี้ไม่มีอะไรนะฮะเกาะ Nether ก็น่าจะไม่มีอะไรนะฮะเกาะ The End ยิ่งไม่มีอะไรใหญ่เลยนะครับมีแค่ลาวาเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นฮะคุณผู้ชมผมรู้แล้วว่าเราควรที่จะไปไหนดีนะฮะเราต้องไปใต้น้ำฮะผมคิดว่าปราสาทใต้น้ำเนี่ยมันน่าจะมีอะไรให้เราเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมขอมาเก็บเกี่ยวผลผลิตของผมก่อนละกันนะครับโอเคได้มาเจ็ดว่ะปึ๊บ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 อ่าได้มาเยอะอีกตั้งสองอันนะคุณผู้ชมโอ้โหแจ่มว้าวมากเดี๋ยวก่อนนะได้มีเพิ่มตั้งสองอันนะฮะถ้างั้นเดี๋ยวเราจะทำการปลูกเพิ่มไปเลยนะครับโอเค หนึ่งสองปึ๊บปึ๊บอ่ะฮะเราตอนนี้เราได้ข้าวสาลีมานะฮะประมาณห้าอันด้วยกันนะครับยิงแล้วเราก็สามารถคราฟได้นะฮะได้ตั้งอันหนึ่ง <laughs> โคตรจะคุ้มนะใช้เวลาไปตั้งนานนะครับได้มาแค่อันเดียวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวก่อนนะโอ้โหต้นไม้โตอีกนะฮะแล้วต้นไม้โตอย่างนั้นแล้วผมจะข้ามไปยังไงล่ะฮะไม่เป็นไรฮะเราใช้มือไปก็ได้ฮะคุณผู้ชมอันนี้ถือว่ามันไม่ค่อยจะ make sense อะไรมากมายนะครับผมอยากรู้ว่าไอ้ปราสาทใต้น้ำเนี่ยมันมีอะไรนั่นเองนะฮะโอเคผลสรุปโดยรวมแล้วสำหรับภายในวันนี้นะฮะเรือแม่งใช้ไม่ได้นะครับโคตร noob เลยทีเดียวนะครับโอเคสวัสดี เอ็น พี ซี ทั้งหลายนะฮะซึ่งตรงนี้ผมแม่งขุดไม่ได้ด้วยนะครับเห็นปะคุณผู้ชมเห็นปะ ด้านล่างมันต้องมีอะไรเว้ยอันนี้ผมพูดตรงๆเลยว่ามันต้องมีอะไรแน่นอนนะครับมันมีเป็นปราสาทนะครับโอเคเอายังเอานะหนึ่งสองสามฮึบจุ๋มเอาแล้วฮะคุณผู้ชมเริ่มประจนภัยฮะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะมันต้องมีอะไรกูเล่นมั้งสิมันต้องมีอะไรกูเล่นมั้งสิโอ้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 โดนปักโหโอ้ my god โดนปักโห บอกตรงๆว่าผมไปไม่ถึงด้วยซ้ำนะฮะหรือว่าเราต้องใช้บล็อกวะเราต้องใช้บล็อกที่เราเก็บมาเนี่ยนะเพื่อทำการข้ามไปนะเหรอเออเป็นไปได้ป่าวะคุณผู้ชมเราจะต้องแบบว่าต่อบล็อกไม้ไปเพิ่มอะไรนองนี้นะฮะโอเคเอาเป็นว่าต้นไม้ที่วางอยู่ตรงทางเดินตรงนี้เนี่ยเราสามารถตัดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับถ้างั้นเดี๋ยวเรามาแถวๆนี้ใช่ไหมแล้วก็ทำการคราฟไม้ดูนะครับโอเค weather clear ไปเหมือนเดิมฮะ มาเดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่าเฮ้ยเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอะไรวะ โอ้ shit what เอ้าอ๋อเป็น เอ็น พี ซี ใต้น้ำนะฮะ มันมายังไงวะเนี่ยโอ้ my god โอ้โหตายแล้วตอนนี้เราอุ้ยได้หกได้หกฮัลโหลเอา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 ลงเฉยลงเฉยฮัลโหลครับแต่ว่ามันก็ขึ้นมาบนน้ำไม่ได้นะฮะคุณผู้ชมแต่เป็นว่ามันก็ค่อนข้างจะรุนแรงมากสำหรับ damage ของมันนะฮะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมต้องต่อไปให้ได้เว้ยรอบนี้เราอาจจะต้องใช้ไม้เปลืองสักเล็กน้อยนะฮะคุณผู้ชมเพราะเนื่องจากว่าเราอยากไปหามันจริงๆโอ้ shit โอ้ shit โอ้โหเจาะตูดผมเลยนะฮะณจุดๆนี้นะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราตัดตรงนี้ออกก่อนแล้วกันเนาะคุณผู้ชมโอเคฮะหนึ่งบล็อก แล้วก็ได้มาอีกสองมีอีกบล็อกนึงไหมเยี่ยมมีอีกบล็อกนึงนะฮะคุณผู้ชมได้มาทั้งหมดประมาณสามบล็อกด้วยกันนะครับทางก็น่าจะเพิ่มไปอีกนะฮะเป็นสิบสองบล็อกโอเคสิบสองบล็อกก็น่าจะแจ่มนะฮะมีปลาโลมาด้วยนะฮะคุณผู้ชมโอ้โหแจ่มว้าวมากเดี๋ยวก่อนนะตรงนู้นก็มีไฟว่ะแม่งมีไฟหลายที่จัดนะครับโอเคปึ๊บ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 อ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะ very good ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยมันน่าจะถึงแล้วที่ผมเนี่ยสามารถที่จะลงไปได้นะครับตรงนู้นมีอะไรด้วยอ่ะคุณผู้ชมเหมือนเป็นแสงนะฮะซึ่งผมไม่ได้ลง Optifine ด้วยผมเลยไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะฮะตรงนี้ก็มีว่ะตรงนี้เนี่ยมันเป็นปราสาทผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยมันน่าจะมีกล่องอะไรบางอย่างก็เป็นได้นะครับจุดประสงค์ของเราที่เราต้องลงน้ำภายในวันนี้นะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าเราเนี่ยต้องการของนะครับก็คือเจ้าเหล็กนั่นเองนะฮะเหตุผลที่เราอยากได้เหล็กเพราะเราจะได้ไปประตู Nether ได้นะครับอย่างแรกเลยที่เราควรที่จะ craft มานะครับนั่นก็คือถังนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องการเหล็กประมาณสามก้อนด้วยกันนะครับณเวลานี้แต่ผมไม่รู้ว่าเหล็กเนี่ยมันอยู่ส่วนไหนของโลกนะครับหรือว่ามันจะซ่อนๆอยู่หรือเปล่าวะซ่อนอยู่บนเกาะเนี่ยนะเป็นไปได้ป่ะฮะคุณผู้ชมของซ่อนอยู่บนเกาะนะฮะเออก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเคครับผมก็สำหรับภายในวันนี้นะครับก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะสำหรับการเอาชีวิตรอดบนเกาะนรกนี้นั่นเองนะครับสำหรับภารกิจภายในวันนี้นะครับก็คืออย่างแรกเลยนะฮะเราได้ทำการไปสำรวจเกาะอื่นๆนั่นเองนะครับซึ่งเกาะที่เราไปสำรวจก็คือจะมีในส่วนของ ดี เอ็น นะฮะแล้วก็จะมีเกาะเห็ดนั่นเองนะครับสำหรับใครที่รู้ว่าเกาะเห็ดเนี่ยมันควรที่จะทำอะไรนะฮะก็สามารถทำการคอมเมนต์ไว้ข้างล่างใต้ description ได้เลยเพราะเนื่องจากว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าเกาะเห็ดเนี่ยนานๆที่เราจะเจอครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างที่สองนะฮะก็คือเราได้ทำการไปสำรวจใต้น้ำกันนั่นเองนะฮะซึ่งก็ไม่ได้ถึงด้านล่างสุดเลยเพราะเนื่องจากว่า damage มันลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างที่สามก็เรื่องของการปลูกต้นไม้นะฮะแล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตนั่นเองนะครับโอเคผมก็สำหรับภายในวันนี้นะครับก็มีเพียงประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และอย่าลืมติดตามหรือกด subscribe นั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมได้ไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองแต่เดี๋ยวก่อนตอนนี้นะครับพี่วิกมีช่องใหม่แล้วชื่อว่า victorycast เอ็กซ์ ทู นั่นเองสำหรับใครที่อยากดูพี่วิกเล่นเกมอื่นที่ไม่ใช่เกม Minecraft นะครับสามารถเข้าไปภายในช่อง victorycast เอ็กซ์ ทู ได้เลยก็วันนี้ victorycast ขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับ